สวัสดีครับพบกับภูมิดีเดย์อีกแล้วนะครับผมวันนี้มีกระบะเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกครั้งนะครับบอกไว้เลยว่าเป็นแบรนด์ที่ติดตลาดมากอ่าเป็นแบรนด์ที่คนนิยมมากเลยครับผมนั่นก็คือ Isuzu นะครับผมแคปนั่นเองใครตามหาอยู่ใช่ไหมมาดูกันบาย ครับผมเชิญพบกับ Isuzu เครื่อง สองจุดห้า ตัว Z Space Cab Highlander นะครับผมคันนี้เป็นปี สิบสอง นั่นเองบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นสีหายากสุดๆเลยคันนี้สวยมากเลยสภาพอย่างนี้นะสีแบบนี้หายากแน่นอนทางด้านตะเข็บครับผม แนบชิดติดกายเหมือนเดิมครับผมแสดงว่าไม่เคยมีการชนมาก่อนนะครับผมการันตีได้จากอะไรไฟครับผมไฟหน้าเห็นไหม กระจังหน้าครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาเห็นไหมเทาแล้วก็ตัดกับตัวหนังสือสีแดงครับผม Isuzu สวยเลยคือเด่นชัดมากๆครับผมตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะครับ รองเท้านะครับผมคันนี้ก็จะมาพร้อมกับแม็กแม็ก ที อี สามสิบเจ็ด นั่นเองส่วนยางนะครับผมจับคู่กับยางใหม่ๆเลยครับผมป้ายแดง ด้านข้างครับผมสติกเกอร์ Highlander ครับผมการันตีเลยว่ามันเป็นกระบะตัวสูงนะแต่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาทำโหลดลงมาเนาะก็เลยกลายเป็นยีราฟแคะกระจกมองข้างครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะแต่ว่าด้านล่างเนี่ยจะมีไฟเลี้ยวแถมมาให้ด้วยเพิ่มความปลอดภัยขึ้นมากขึ้นนะในการเลี้ยวเช็คประวัติกันหน่อยเนาะ อ่าไหม Space Cab เปิดง่ายครับคันนี้ ชึบอ่าเม็ดอาร์คงาน robot ครับผมเดิมๆไม่ใช่งาน handmade แน่นอนครับผมแสดงว่าปลอดภัยแน่นอน ด้านข้างเนี่ยน็อตน็อตก็คือเดิมๆเลยครับผมไม่มีการถอดประแจไม่ได้กินครับอย่างนี้แสดงว่าใสหมดอ่ะด้านหน้าก็ใสด้านข้างก็ใสนะเดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันว่าใสด้วยหรือเปล่า ฝาท้ายด้านหลังนะครับมือเปิดจับเป็นโครเมียมครับผมที่สำคัญตัวนี้จะมีกล้องถอยหลังมาด้วยเพราะว่าเป็นตัว Z ตัวท็อปนั่นเองครับผมเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเวลาเราถอยหลังเนาะเผื่อไปชนสิ่งกีดขวางมาเช็คประวัติกันหน่อยด้านหลังนะ น็อตเนิร์ดเดิมๆครับผมตะเข็บเดิมๆเหมือนกันเดิมๆทั้งสองข้างจากโรงงานแสดงว่า อย่างที่บอกไร้ประวัติครับผมแม็กไลเนอร์ตัวนี้ก็เราเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเป็นของใหม่แน่นอนครับผมเราเปลี่ยนเองกับมือ ทางด้านไฟท้ายนะครับผมไฟไฟท้ายตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับเพิ่มความสว่างมากยิ่งขึ้นแต่ด้านล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยยังเป็น Halogen Multi Reflector อยู่สติกเกอร์ตัว Z การันตีความเป็นตัวท็อปต่อไปไปดูด้านในครับ ทางด้านภายในครับผมคอนโซลก็จะเป็นดีไซน์เดิมๆตามสไตล์ Isuzu สมัยปี สองพันสิบสอง เลยเนาะก็คือมีการตัดโครเมียมด้านเห็นไหมกับตัวรถการดีไซน์แบบนี้ Isuzu แบบนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่เก็บของเขาจะมีให้มาถึงสองชั้นเห็นไหมชั้นล่างชั้นบนและส่วนชั้นบนเนี่ยเขาจะมีรู ที่เสียบไฟสามารถใช้โทรศัพท์ได้ด้วยนั่นเอง ทางด้านเครื่องเสียงนะครับผมได้เป็นจอ ดี วี ดี เดิมๆจากโรงงานนะครับแอร์ก็คือเป็นปรับแบบ manual นะเกียร์นี่เจ้าของเก่าเขาใส่ไว้ให้นะครับผมเป็นเกียร์ห้า speed นะครับผมเบาะนะครับผมตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะด้ายแดงครับผมซึ่งทางร้านของเราเนี่ยหุ้มให้ใหม่เนื่องจากของเก่าเนี่ยก็คือตามอายุการใช้งานรถเนาะแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับมันไม่มีล้มแน่นอนเห็นไหม ใช้งานได้ดี เลขไมล์นะครับคันนี้มาด้วยไมล์แสนเก้าแต่อย่าลืมนะว่าคันนี้รถสิบปีแล้วนะครับผมแสนเก้าตกปีละหมื่นเก้าเดือนไม่ถึง สองพัน โลเลยครับผมถือว่าเจ้าของเก่าใช้รถไม่หนักครับคันนี้กระจกนะครับผมเป็นปรับไฟฟ้านะคันนี้ทั้งทั้งคันไฟฟ้าทั้งคันบอกงี้ก่อนเพราะว่าไอ้ตัวกระจกมองข้างเนี่ยเขาก็สามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยครับผมไม่ต้องแบบเอามือไปแบบปรับปรับอะไรอย่างงี้นะเหมือนสมัยก่อนโอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูหัวใจสำคัญของรถมือสองครับด้านหน้าไป ไหนแล้วมาดูเครื่องยนต์กันหน่อยดิอายุรถสิบปีเครื่องยนต์จะเป็นยังไงเนี่ยโอ้โหตายแล้วตายแล้วตายแล้วเครื่องนะครับผมบล็อกเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมซึ่งถือเป็นบล็อกเดิมๆนะครับผมขนาดเครื่อง สองจุดห้า นะครับหรือ สองพันห้าร้อย ลิตรนั่นเอง ซึ่งมีแรงม้าก็คือหนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้าครับผมถือว่า สูงเลยทางด้านประวัติของรถนะครับผมคานสวยนะครับผม nameplate ยังอยู่ที่เดิมนะครับการันตีเลยว่ารถคันนี้ประวัติใส่แน่นอนครับผมเพราะว่าทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะครับรหัสเครื่องคันนี้นะครับผม สี่ เจ เค หนึ่ง นะครับผมวัยรุ่นรถแต่งอีซูซุเขารู้จักกันดีนะครับผมว่าเป็นยังไงนะใครสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ทางช่องทางท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวจะฝากเบอร์ไว้ให้นะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นแล้วก็ราคารถกันก่อนบอกไว้ก่อนเลยครับผมราคานี้ไม่แพงครับผมขายอยู่ที่ราคา สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง ที่สำคัญนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆจากร้านดีเดย์เรามาแนะนำนะครับผมคันนี้สามารถจัดฟรีดาวน์ได้เต็มจำนวนนะครับผมเนื่องจากว่าเป็นตัวท็อปเนาะและเป็นรถยอดนิยมของคนไทยเลยทีเดียวใครอยากจะดาวน์นะครับผมประสงค์อยากจะดาวน์เรามีโปรดาวน์ช่วยเหลือนะครับเริ่มต้นที่ดาวน์ สามหมื่น บาทเราเพิ่มให้อีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับผมหรือดาวน์ สี่หมื่น บาทเราเพิ่มให้อีก สองหมื่น นั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนต่างตรงนี้มันจะไปช่วยลดยอดกู้ให้คุณลูกค้านะครับทำให้คุณลูกค้าสามารถกู้ได้ง่ายขึ้นกู้ได้เร็วขึ้นดอกเบี้ยถูกลงครับผม ถ้าใครสนใจนะครับผมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้เลยครับผมหรืออยากจะมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านดีเดย์นะครับร้านของเราตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับไปรษณีย์มีนบุรีนั่นเองนะครับผมมาไม่ยากครับผมบอกเลยสำหรับวันนี้นะครับผมภูมิดีเดย์นะครับและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากเจ้ายีราฟแคระคันนี้ไว้ในอ้อมอกดวงใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ